สวัสดีครับผม
ก็คือ
ครับ
ก็ตัดหญ้ารอบร้านนะครับคือทุกที่ก็เน้นบริเวณร้านให้เกลี้ยงเลย
ครับพี่ หน้างานของเราวันนี้ก็จะอยู่ตรงถนนตัดใหม่นะครับ ตรงแยกธกสนะครับผม ในการทำงานของเราวันนี้ก็จะเป็นการตัดหญ้านะครับ ตรงบริเวณทางเดินนะครับผม แล้วก็จะตัดแต่งไทรเกาหลีนะครับ บริเวณ รอบๆร้านนะครับผม แล้วก็ตรงหญ้าสีม่วงที่ลูกค้าปลูกตรงทางเดินนี้นะครับ ผมก็จะให้ทีมงานตัดหญ้าก่อนเลยนะครับผม เคลียร์หญ้านะครับ แล้วก็ ค่อยใช้เครื่องนะครับ ตัดแต่งนะครับผม วันที่ทำงานนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับ อากาศแบบร้อนจัดนะครับ มุกดาหารนะครับ ร้อนมากนะครับผม ตัดหญ้าให้ทั่วบริเวณเลยนะครับ นี่นะครับ โซนด้านหลังของร้านอาหารที่เราไปทำนะครับ หลังจากนั้นทีมงานก็ใช้เครื่องนะครับ ตัดแต่ง ไทรเกาหลีนะครับ แล้วก็ไล่ตัดตรงหญ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าสีม่วงนะครับ ที่ลูกค้าปลูกนะครับ ตรงบริเวณทางเดินนะครับผม ทีมงานก็ต้องใช้เครื่องนะครับ ตัด เพราะว่ามันจะได้เป็นทรงที่สวยงามนะครับ นี่นะครับ มันจะได้เรียงตัวกันสวยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างด้วยนะครับ